สวัสดีค่ะแอลนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอลจะพามาดูขั้นตอนการยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นและเก็บลงนะคะ ของรถ Generation 7 ของเรานะคะ วันนี้อยู่กับ All New CX-30 นะคะ มาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ กดปุ่ม Push Start โดยไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะ กดครั้งที่ 1 กดครั้งที่ 2 จะมีระบบไฟ on นะคะ จากนั้นให้กดครั้งที่ 3 และโยกที่ปัดน้ำฝนขึ้น 2 ครั้งนะคะ 1 2 เท่านี้ก็เป็นการยกก้านขึ้นเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการเก็บก้านปัดน้ำฝนลงนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ กดปุ่ม Push Start โดยไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะ ครั้งนี้กด 2 ครั้งนะคะ 1 2 และโยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นเพียง 1 ครั้งเท่านั้นค่ะ เท่านี้ก็เป็นการเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการยกก้านปัดน้ำฝนและเก็บก้านปัดน้ำฝนลงของ All New CX-30 นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีทริคดีๆอะไรมาฝากอีกรอติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย